ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูกชพรแสงสีนะคะในหัวข้อที่3ค่ะ รูปแบบการกระจายตัวของประชากรนะคะแบ่งออกเป็น3รูปแบบค่ะรูปแบบแรกก็คือรูปแบบการรวมกลุ่มนะคะ ลักษณะก็รวมกันเป็นกลุ่มๆแบบนี้ค่ะเพื่อการอยู่รอด พบมากที่สุดเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมไม่สม่ำเสมอนะคะ ต่อไปไปดูรูปแบบการกระจายตัวของประชากรแบบสม่ำเสมอค่ะ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นว่าประชากรก็จะมีการกระจายกันนะคะอย่างสม่ำเสมออันนี้คือพบไม่บ่อยการแข่งแย่งรุนแรงนะคะไปดูแบบที่3ค่ะเป็นแบบอิสระนะคะ นี่ค่ะ กระจายเป็นหย่อมๆนะคะ ค่อนข้างหายากค่ะสิ่งแวดล้อมสม่ำเสมอนะคะการต่อสู้นะคะ ไม่รุนแรง รูปแบบการกระจายตัวของประชากรนะคะ รูปแบบการกระจายตัวของประชากรจะถูกกำหนดโดยขอบเขตทางภูมิศาสตร์นะคะที่ประชากรนั้นนะคะปรากฏอยู่อันได้แก่อย่างแรกเลยค่ะคือ ปัจจัยทางกายภาพนะคะเช่นแสงน้ำอุณหภูมิสารอาหาร 2ค่ะเป็นปัจจัยทางชีวภาพนะคะ ได้แก่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างชนิดนะคะของสิ่งมีชีวิตเช่น มีการแข่งแย่งมีการล่าหรือสภาวะปรสิต และปัจจัยที่3ค่ะคือ สถานะทางภูมิศาสตร์ ที่สำคัญได้แก่สิ่งที่มากั้นนะคะมาขวางกั้นการแพร่กระจายของประชากรค่ะเช่นภูเขาทะเลทะเลทรายเกาะนะคะเป็นต้น ไปดูหัวข้อที่ 4ค่ะ
ได้ จริง
รูปแบบการเพิ่มของประชากรนะคะมี2รูปแบบค่ะไปดูรูปแบบแรกกันก่อนเลยนะคะรูปแบบที่1ค่ะเป็นการเพิ่มของประชากรโดยที่สมาชิกของประชากรนั้นน่ะมีการสืบพันธุ์เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะในช่วงชีวิตเสร็จแล้วก็ตายค่ะพบได้นะคะในแมลงค่ะเช่นแมลงชีปะขาวผีเสื้อในพืชก็มีนะคะเช่นข้าวคะน้า รูปแบบการเพิ่มประชากรแบบที่2ค่ะเป็นการเพิ่มประชากรโดยที่สมาชิกนะคะของประชากรมีโอกาสสืบพันธุ์ได้หลายครั้งในช่วงชีวิตค่ะเช่นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะไม้พุ่มนะคะเช่นชบาแก้วนะคะไม้ยืนต้นนะคะเช่นมะม่วงนะคะ ไปดูการเพิ่มของประชากรนะคะ แบบ exponential นะคะ หรือเป็นแบบทวีคูณนะคะ ตัวเนี้ยพบได้ในสิ่งมีชีวิตที่มีอัตราการเจริญของประชากรนะคะ ค่อนข้างสูงมากนะคะ เช่น แมลงในต้นฤดูฝนนะคะ จากกราฟค่ะ แกน y นะคะ คือจำนวนของประชากรนะคะ ส่วนแกน x ก็คือรุ่นนะคะ จะเห็นได้ว่า รุ่นแรกเนี่ยนะคะจำนวนประชากรจะ ค่อยๆเพิ่มอย่างช้าๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อ ระยะเวลานะคะ เมื่อแต่ละรุ่นผสมกันไปเรื่อยๆเนี่ย จะพบว่า จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ระยะการเพิ่มของประชากรเนี่ยมีการเพิ่มอย่าง รวดเร็วมากนะคะ เช่น แมลงในต้นฤดูฝนนะคะ ไปดูแบบที่2ค่ะ เป็นกราฟแสดงการเพิ่มของประชากรนะคะ ตามแนวคิดของ มัลธัสค่ะ คือระยะแรกเนี่ยจะคล้ายกับตัว J นะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะคะ แกน x คือเวลา แกน y คือขนาดของประชากรนะคะ ซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยจำนวนประชากรก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะมีการลดลงค่ะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็เพิ่มนะคะ ลดสลับกันไป อันนี้ตามแนวคิดของมัลธัสนะคะ และแบบที่ 3 ค่ะ ก็คือกราฟของการเพิ่มประชากรแบบโลจิสติกนะคะ การเพิ่มเนี้ยจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ หรือการมีตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นการเพิ่มของจำนวนของเซลล์ยีสต์ที่เพาะในห้องปฏิบัติการนะคะ แกน y ค่ะ คือจำนวนของเซลล์ยีสต์นะคะ ส่วนแกน x คือระยะเวลาค่ะ หมายความว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ อัตราของ